อ๋อคะ่ะเหมือนส่งไอ้กอ้ขอตั้งสิ่งในแคลน้องเจอเข้ามาด้วยในคลิปของเขาในแคลนอสเคไอทีชาแนลในแคลน้องอ๋อค่ะเอ่อเหมือนในกอเขาแต่มี Oppo ในแคลนอ๋อแอันนี้เป็น Oppo A11 อซิปเในแะคลนอ๋อค่ะเอ่อเหมือนในกอเขาแต่มาหลัดนี่ยไรเจ็ดโดยฟง Oppo ในแคลนอ๋อเหมือนส่งเมืองไทยในแคลนอ๋ออ่าดีซูนอ็อปโปผัณฑ์เขาแเป็นเซลล์สินั้นาเนาะอ่าเขาได้อ่าฝุ่นนะะก,กับอ่า เครือข่ายนะครับเนาะว่าดีแท็กมันดูคอทั่วมุกนะครับเนาะโอเคอ่ามันดี ติดกับสัญญาในค่ะเนาะเมื่อเขาค้าซื้อถูกๆนั่นในค่ะเนาะเขาค่ะมันจะมีส่วนลดในคันเนาะมันซึ่งการคันเครื่องมันหาเหงในค่ะเนาะเขาค่ะก็ซื้อในราคากาคันถูกในค่ะเนาะสามเหงในค่ะเนาะแล้วก็จะมีติดโปรไล่เดือไล่เหลือนในค่ะเนาะก็จ่ายเป็นหนึ่งเหลือนสองไล่เก่าเก่าสามไล่เก่าเก่าสี่ไล่เก่าเก่ากว่าจ้าหนุนในค่นเนาะเขาค่ะเพราะว่าจังหนุนในมันก็เขาดีกว่าซื้อมันในราคาถูกกาคันถูกจังหนุนในค่ะเนาะเขาค่ะก็เพราะว่าเขาค่ะดีกว่าซื้อมือสองอันนั้นก็ดีกว่าซื้อ ต่อคนต่างก็มามาเจอในคันเนาะเจอนั้นก็พวกเขาขับหู้เนี่ยมันติมีปัญหาในคันเนาะสงสัยว่าเขาขาดกว่าซื้อม้ายาวเขาขาดตีเจอนี่งค่ะเนาะอหู้ใช้ซื้อม้าในค่ะเนาะเพราะว่าอ่าซื้อมาจจออื้งเลยค่ะเนาะพวกเขาจ่ายเงินตีศูนย์นั่นหนึ่งเหรียญสองสามร้อยสี่ห้าร้อยนั่นในค่ะเนาะพวกเขาจ่ายพวกเขาขาดใจเนี่ยมันติดหลอก กำเหลียวในะคันเนาะอ๋อครัอันนี้นก็หนังคือเขาขาดในรายเจ็ดด้วยอ่านั่นในคันเนาะคาร์เดมาเฮ็ดนยในคันเนาะ no? อันนี้นก็จะเป็นออ่ oppo นะครับว่าะ oppo ในเหมือนกันหมดในะคันเนาะเพราะว่าเป็นรุ่นใหมะะ no? ่ในคันเนาะเพราะเป็นรุ่นเก่าได้ก็บางอันก็จะอัปเดทมีฟังก์ชันอันนี้ในคันเนาะ no? ก้อยกับเเป็นรุ่นใหม่ในมันติมีในะคันเนาะอ๋อครัอันนี้เขาทำมาด้วยจอมกันในคันเนาะว่าอ่าเครื่อง oppo ในคันเนาะมันติดโปรศูนย์ในคันเนาะติดเครือข่ายในคันเนาะติดติดนะครับมาด้วยจอมกันในค่ะอันนี้ก็จะเป็น ว่าอ็อะคะเนาะ A สามหนึ่คัเนาะอันนี้ก็ก b, อ่าตอกจัน,นะคะเนาะ sharp คะเนาะตอกจัน sharp แล้กวก็แปดาเนะคะเนาะแล้วก็อ่า b a r p คะเนาะอาค่ะแล้วก็เขาเด้เขาก็วกวาเสในนี้มันดีเขามานานหนนอคะเนาะ มันจะมีมาเป็นอ, Engineer Mode อ,อนินเจเนียร์มดไหครับเนาะ๋อเดีนะมันมีตัดเจ็ดด้วยหลายๆอันนลครัเนาะ๋ออันนี้อันนี้ก็เป็นว่าเขาเคยเจ็ดด้วยเช่นไรายครับเพราะค่าติซื้อฟงเลครับเนาะออโตเมติเทสในี่เป็นเทสน้าจอเทสไม้เทสซิมเทสจีพีเอสอันนี้ก็จะมีเทสจีพีเอสครเนาะอ่ายกก็ ตีนเดี๋ยวนี้ชอ์ไว้ว์ชันนแคเนาะตีในใค่ด้วไลน์นคเนาะชอ์แวว์ชันแล้วก็จะเป็นโมเดลอ,ในในลอันนีนน c p x 2 0ง5น CPX 2015นะครับ Android 9นะครับเนาะมันจะมีเกี่ยวกับเลยฟงฮาวคาวชันสังลาๆนคนอนีนัคนนนอคาอันนี้ก็ถอยออกกว่านะคนนอีในในเขาค,ออาคือว่าเคยเช็ แบอรด้วยอมมี่คอมเลขเครื่องนะคก็อิมมี่อินโฟนมีเล็เครื่องของเข้าในแคอนอมมี ment, ่น kind of ี hmm? ่นะเนาะราคาอันนี้จุดไม่ของเขาค่าเขาค่าที่กเจ็ดด้วยว่าจอมันติดเครือข่ายนะคนติดโปรซิมหรือซิมหนึ่งนแคนราก็เลยเจ็ดด้วยดีเขาก็ดีเมนูเทสไดีนนแครับเมนูเทสนคนเขาก็ดีนะครับ โปรแกมมาดีเมนูทสตินแล้วเนคเนาะเอารก็ชื่นใหเพคอด้วยก็เจ็ด้วยเลยนคเนาะสกรีนก็เจ็ด้วยนาจอรัเฮดเซตก็จ็ด้วยรูหูฟังลยนีคเนาะอค่ะอันนี้ก็เาก็อันนี้อันนี้ชาร์ตแอนด์ิสชาร์ตมุดนคัเนาะอันนี้งไฟมสร้างไฟนี่เนาจด้วยไนี่เนาะแล้วก็้าีก็จด้วยว่าเครื่องติดโปรน้อาเยกว่าทั้งในดิตนี่หน้าหนึ่งหนาสองาสาม ฮกในครับเนาะมาดีนาที่6ในครับเนาะมันจะมีว่าซิมล็อกเทสนะครับเนาะว่าซิมมันล็อกล็อกนะครับเนาะสังเกตว่าซิมล็อกเทสนะครับเขาดีกว่านี้ในครับเนาะตั้งหนึ่งในที่ก็จะเป็นการคอรเทสนะครับเนาะการห้องฟ้องด้วยในครับเนาะแล้วก็ซิมคัดเทสนะครับอันเจ็ซิมว่าสัญญาณขึ้นคืนในครับเนาะมาเลี้ยวเข้าเลยเสิร์ดซิมไว้นะครับเนาะมันจะฟลดังสองอันในครับเนาะมันเดี๋ขึ้นนในครับแล้วก็ดีในที่มีซิมล็อกเทสในครับเขาดีกว่าดีในในครับเนาะ อ่าดีนะครับเนาะมันเดี๋ยวมีว่าซิมล็อกเทสเข้าคามาดีในมันเดี๋ยวมีว่า the ด i ว e is unlocked นะครับเนาะอันล็อกในเรียกว่าอ่ำผูกกับเครือข่ายอ่ำไรล็อกซิมไว้นี่ครับเนาะบางเครื่องมันเดี๋ยวล็อกซิมใส่เลยดีแท็กก็ดีแท็กไว้เนวันดูคอก็วันดูคอไว้อันนั้นก็เอแอสก็เอแงส์เนะครับเนาะโอเคกุญแจอันไหนอ่ำล็อกมันเดี๋ยวเป็นคิวคิวอันล็อกเลยครับเนาะโอเคสังเกตว่าเครื่องเข้าคานั้นล็อกเลยครับเนาะมันเดี๋ยวล็อกซิ ก็จะเป็นที่หนจะเป็นตัวเลขสีแดงเยก็จะเขีนว่าล็อกเหยเนาะอ๋อค่ะเพเป็นเช่นนั้นนลคะเาขาถูกซื้อเนาะ่าซื้อมากี่ยกัุมงนั้นมันจะล็อกหเนาะเราขาขใจเงินตีศูนย์ค่ะเนาะอ๋อค่ะเอ่อยรก็จะใจรซิมอันก็จะเจอะซิมแต่ซิมหนึ่งกล้วยเลค่ะเนาะมันจะเจอซิมกูอันอันเตียมไรเค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่อคลิปไลเจ็ดด้วยค่ะเนาะ oppo ลยค่ะเนาะว่าซิมล็อกองล็อกเลน่ะเนาะเพองกอ่าซื้อมือสอง นัส okay. ื Middle ่อต่อกันอยู่ในคันเนาะบางปกบ่หมี่หูเนี่ยเขาขายสื้อมาเสียกัมไป็มันหลอกนะคันะมันจะเจริญไรในคันเนาะออค่ะอันนี้ก็ฝากถึงไว้นะคันเนาะเอ้ยก็ขอตั้งเซียงในคันเนาะเจอเขามาด้วยเนื้อคลิปในคันเนาะไล่เจริด้วยในคันเนาะอันนั้นก็อันนี้ก็ซื้อมือสองนี่ยเขาเป็นตั้งหูตั้งหันเก็บเสียเพราะเขาขายเสื้อฟงออปโปอยู่นี่ก็เข้ากว่าจ้ำด้วยเลยเจริด้วยไรในคันเนาะออค่ะอันนี้ก็ก็จะเป็นดอกจันทร์ชับแปดเก้าเก้าชับใะคันเนาะออ อ๋อโอเพนะครับเอาว่าซิมเขาค้านั้นล็อกหลอกนะครับเนาะเอาค่ะเมิร์ส่งกูก็กูกวนนะครับเนาะยินจมดิเข้ามาด้วยเนื้อคลิปของเขานะครับเนาะเอาค่ะเมิร์ส่งค่า skt it channel นีนะครับเนาะอย่าลืมติดติดตามไลดไล่ไลดแชร์ปั้นนะครับเนาะเอาค่ะเมิร์ส่งค่า